กติกาเป็นอย่างเงี้ย ขอบคุณมากสำหรับกติกานี้นะเออ สวัสดีครับ นะผมบอกแล้วนะนี่ช่องผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ ช่องใหญ่ผมถึงจะเริ่มทำงานได้โดนโดนบังคับให้ ให้อะไรหยุดการถ่ายทอดสดเจ็ดวัน นะ เนี่ยแหละนะผมบอกหลายคนแล้วว่าคนเราเนี่ยนะมันมีมีเวรมีกรรมนะจริงๆผมว่าทำดูดวงมาเนี่ยสิบปีไม่เคยเจอยุคไหนที่มีคนยุแยงตะแคงรั่วให้คนด่ากันหนักขนาดนี้ขอบคุณครับสำหรับหัวใจส้มไอ้ขอบคุณครับสำหรับหนึ่งดอกกุหลาบลั่น จะมีจะซื้อบ้านหรือเก็บเงินไว้ก่อนดีกว่าคะเศรษฐกิจแบบนี้เอาตรงๆนะ มันขึ้นกับใจคุณนะถ้าโดยโดยจริงอะนะน่าจะเก็บเงินไว้ก่อนไพ่ว่างี้นะ นะเพราะว่าบ้านบ้านมันยังไม่นี่แต่ว่าเศรษฐกิจอย่างเงี้ยมันมัน
ไพ่อะไรอ่ะ
ไพ่สามถ้วยไง มันยังไม่ซื้อบ้านไงมันยังไม่เป็นรูปบ้านรูป